PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกลับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์เช่นเคย นะครับวันนี้เป็นคิวของทีวี เครื่องนี้ ACONATIC รุ่น นะฮะเป็นรุ่นโมเดล AN LT สามสองสองหนึ่ง น่าจะเป็น LED นะฮะเพราะว่าเครื่องยังดูใหม่อยู่เลยยี่ห้อ ACONATIC เดี๋ยวดูอาการกันนะครับเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วก็มีไฟ standby ขึ้นสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองกดรีโมทดูนะฮะ มีเสียงฮะ นะฮะผมได้ยินเสียงเพราะว่าผมต่อกล่องสัญญาณเข้า อ๋อมีเสียงแล้วก็มีภาพลางๆฮะ นี่ฮะ แล้วก็ภาพลางๆภาพไม่สว่างฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไงแกะดูด้านในกันนะครับว่าเครื่องนี้จะจะมีปัญหาอะไร โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาลอง เพราะว่าอาการเสียเนี่ย หลอดมันรางนะฮะแสงสว่างมันเรื่อยๆไม่สว่างมันก็มีโอกาสที่ จะมีปัญหาได้สองส่วนหลักๆครับหนึ่งก็คือภาคได นะครับภาคจ่ายไฟให้กับหลอดสองคือเจ้าตัวหลอด LED เอง นะครับเบื้องต้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถอดสาย หลอด LED ออกก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราเช็คดูว่าที่ขั้ว ของไฟจ่ายให้กับหลอด LED เนี่ย มีไฟจ่ายออกไหมนะฮะตั้งมิเตอร์เป็น ดี ซี นะฮะ สักหกร้อยโวลต์ก็ได้ฮะตั้งค่าสูงไว้ก่อน แต่จริงๆก็ประมาณไม่เกินร้อยโวลต์แล้วฮะเพราะว่าสามสิบสองนิ้ว ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบโวลต์ เดี๋ยวลองลองเช็คดูนะฮะเสียบปลั๊ก โอเคนะครับ ตอนนี้คือไฟ standby สีฟ้าติด เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับว่ามีไฟจ่ายออก ที่ตัว ขั้วหลอดเนี่ยกี่โวลต์หรือมีไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่ามีปัญหาที่ภาคได driver นะครับ ภาคจ่ายไฟ ให้กับหลอด เดี๋ยวลองเช็คดูฮะ สี่สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ฮะ ก็แสดงว่าภาคจ่ายไฟเนี่ยมันทำงานได้ปกติ นะฮะ มีการจ่ายไฟให้กับหลอด LED แต่ว่าตัวเจ้าหลอด LED เนี่ยไม่สว่างฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คหลอดต่อฮะ เดี๋ยวถอดฝาขึ้นมาดูแล้วก็ลองเช็คหลอดดู ก็เดี๋ยวผมจะ ใช้เครื่องเช็คหลอดให้มาเช็คดู จะดูว่ามันมีการ จ่ายแรงดันให้กับหลอดไหม มีการกินกระแสเท่าไหร่ เพื่อดูคร่าวๆว่าตัวหลอดมีปัญหาไหม สังเกตดูแรงดันแล้วก็กระแสนะฮะ โอเคครับ เราเช็คที่ขั้วหลอดฮะ นี่ฮะ หลอดไม่มีปฏิกิริยาฮะเนี่ย มันไม่มีการดึงกระแส ดึงกระแสไปใช้เลย คิดว่าหลอดน่าจะมีปัญหาแล้วนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเอาหลอดดีมาเช็คให้ดูนะฮะ ถ้าหลอดดีเนี่ยมันต้องมีการดึงกระแสใช้งานฮะ นี่หลอดนี้ไม่มีการดึงกระแสเลย โอเคนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมใช้ตัว เจ้าหลอด LED หลอดเก่าที่ผมถอดออกมาจากเครื่องตอนซ่อมนะฮะ เดี๋ยวลองเช็คให้ดูนะครับว่า ถ้าหลอดดีมันจะมีปฏิกิริยาไง นะฮะเช็คขั้วบวกขั้วลบนะฮะ เนี่ยฮะ เพื่อนเห็นไหมฮะ หลอดจะสว่าง แล้วโวลต์มันจะ drop ลงมาฮะเพราะมันมีการดึงโวลต์ออกไปใช้แล้วก็ กระแสถูกใช้งาน เนี่ยฮะ โวลต์ก็ drop มาเหลือ ยี่สิบ โวลต์แล้วก็มีการจ่ายกระแส ยี่สิบเอ็ดจุดหก มิลลิแอมป์ โอเคนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะพอสรุปได้ครับว่าปัญหาก็คือ เจ้าหลอด LED ฮะ เดี๋ยวถอดดูด้านในกันฮะ โอเคนะครับเพื่อน เดี๋ยว step ถัดไปก็ให้เพื่อนถอดในส่วนของบอร์ด control ลำโพงออกนะฮะ แล้วก็ถอดสายแพรนี้ออก เพื่อที่จะพลิกหน้าจอขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราถอด แล้วก็ยกจอออกนะครับ เพื่อให้เห็นตัวหลอด LED โอเคครับ ถอดได้เลยฮะ สายลำโพงพวกนี้ถอดออกให้หมดฮะ เดี๋ยวค่อยมาประกอบใหม่ฮะ ลำโพงตัวนี้เป็น สิบ วัตต์ แปด โอห์มฮะ สิบ วัตต์ แปด โอห์มแยกไว้ก่อนฮะ โอเคนะฮะ มีกระดาษกาวติดไว้นี่ฮะ เป็นกระดาษกาวน่าจะที่ใช้ติดหลอด แบ็คไลท์ฮะ กาวทนความร้อน โอเคครับ ถ้าเราแกะออกมาอยู่ในสภาพนี้แล้วก็พลิกหน้าจอขึ้นได้เลยฮะ ก็ให้ระวังสายแพรนะฮะ ระวังไปเกี่ยว กับนู่นนี่นั่นขาดนะฮะ สายแพรต้องอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้องยกจอ ทีนี้เราก็ไล่แกะขอบออกฮะ ให้เพื่อนๆหาพลาสติกหรือการ์ดนะฮะ มากดลงไปฮะ ก็จะมีล็อก ล็อกของเขาอยู่ฮะ ก็พลิกหน้าจอขึ้นได้เลยฮะ ตอนนี้หลุดแล้วนะฮะ หน้าจอเราต้องประคองนะฮะ ประคองไว้กับขอบ เพราะว่ากรอบผมแซะ ตัวเดือยออกหมดละ โอเคฮะ คราวนี้เราก็ถอดฝาครอบออกได้นะฮะ ต่อไปก็ทำการยกจอขึ้นฮะ เนี่ย เราหากระดาษ มาสอดแล้วก็ยกจอออกฮะ นี่ฮะ จอบางรุ่นเขามีการติดกาวสองหน้าไว้เพื่อนตรวจ โดยรอบดูก่อนนะฮะว่ามีกาวสองหน้าติดไว้ไหม ถ้าเดี๋ยวเรางัดเดี๋ยวจอแตกฮะ อย่างรุ่นนี้ติดกาวสองหน้าไว้โดยรอบเลยฮะเนี่ย ต้องเอาการ์ดแทะออก ให้รอบฮะ โอเคฮะ กาวออกหมดละ ด้านข้างมีสายแพร่จอด้วยนะครับรุ่นนี้ โอเคครับหลังจากนั้นก็ยกออกฮะ ครับก็แกะฝาครอบชั้นที่สองออกฮะ โอเคครับเพื่อนหลังจากนั้นเราก็จะมาถึง แผ่นกระจายแสงนะครับหนึ่งชั้น สองชั้นนะครับชุดนี้ ออกก่อนฮะก็จะเห็นหลอด LED ฮะ ฮะตรงนี้ก็มีน็อตล็อกนะฮะ สาม สี่สิบสองตัวฮะก็ถอดออกเลยฮะ เหมือนจะเป็นสามเส้นนะฮะ มีหลอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ยี่สิบเอ็ดหลอด หลอดละ เจ็ดดวงไอแถวละเจ็ดดวง เนี่ยฮะ เราถอด แผ่นกระดาษนี้ออกฮะ ครับถ้าเราสังเกตที่ตัวหลอดนะฮะก็จะมีหลอดนี้หนึ่ง สองสาม นะฮะหลักๆสี่นะฮะสี่ดวงเนี้ยฮะที่มีรอยไหม้ นะฮะตัวแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยข้างๆเนี่ยเหลืองเลยฮะเดี๋ยวลองเช็คดูฮะ เพื่อนดูสังเกตดูที่โวลต์และแรงดันนะฮะ ว่าแต่ละเส้นเนี่ยกินเท่ากันไหม ดูเส้นแรกนะฮะ เส้นนี้สิบเจ็ดโวลต์แล้วก็ยี่สิบสองมิลลิแอมนะฮะ ดูเส้นที่สองนะฮะ เห็นไหมฮะ เส้นนี้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดโวลต์ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดมิลลิแอมนะฮะ การกินกระแสไม่เท่ากันฮะ ดูเส้นนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เส้นนี้สิบเจ็ดโวลต์ยี่สิบสามมิลลิแอม เส้นนี้สามสิบโวลต์สี่สิบโวลต์ไม่นิ่งฮะแล้วก็มีหลอด มีการช็อตอยู่หลอดหนึ่งฮะเนี่ยหลอดนี้แป๊บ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  แล้วโวลต์ไม่นิ่ง ฮะ หลอดติดติดดับดับ นะฮะมันส่งให้ผลผลให้หลอดอื่นติดติดดับดับ แล้วดู แถวที่สามนะฮะ นะสิบสี่โวลต์สิบห้าโวลต์หายไปหลอดหนึ่งหลอดนี้ไม่ติด นี่ฮะ เส้นนี้น่าจะสมบูรณ์เสร็จสุดนะฮะเนี่ยสิบเจ็ดโวลต์ โอเคครับก็สรุปว่าหลอด LED เสียฮะ เดี๋ยวเราหาอะไรมาเปลี่ยนกันฮะ โอเคครับเพื่อน ก็ออเดอร์มาละในส่วนของหลอด LED อ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน ลองเทียบดูนะครับว่าตรงรุ่นไหม นะฮะใหม่ จากโรงงาน แต่รุ่นนี้ไม่มี กาวสองหน้านะฮะเนี่ย มี รู้สึกจะใช้การขันน็อตเอานะฮะเนี่ย ตอนนี้ล็อก เพราะเขาจะมีน็อตตัวเล็กๆล็อกล็อกอยู่ ตอนที่เราถอดนะฮะ ลองเทียบดูนะฮะว่าตรง หลอดไฟตรง หลอดตำแหน่งหลอดตรงกันไหม ชึบชึบชึบดูขั้วนะฮะ ด้านซ้ายด้านขวา นะฮะดูทุกอย่างตรงกันนะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับสาระสำคัญที่ ต้องใช้ตัวหลอดตรงรุ่น ก็เวลาที่เราวางเนี่ย พวกรูพวกอะไรเนี่ยมันจะตรงกัน จะไม่มีปัญหาแล้วก็เรื่องของแรงดัน ที่ใช้กับหลอดนะฮะบางยี่ห้อเขามีโปรเทค ถ้าเกิดแรงดันมันไม่ smooth หรือไม่เท่ากันเนี่ย ตัวเครื่องก็จะตัดการทำงาน protect ตัวมันนะฮะดังนั้นถ้าให้ดีพยายามหาที่ตรงรุ่นนะฮะ เพราะถ้าไม่ตรงรุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาแปลงบอร์ดอีกครับมาปรับแรงดงแรงดันปรับองค์ปรับ R นะฮะเพื่อให้แรงดันมันได้ แต่ถ้าตรงรุ่นก็ง่ายฮะสะดวก แล้วก็ได้มาตรฐานฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราถอดเปลี่ยนกัน ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ยกถอดแจ็คออกแล้วก็เปลี่ยนเลยฮะ เจ็ดหลอดทุกเส้นฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เช็คหลอดดูนะฮะว่ามัน สว่างทุกหลอดไหม เพราะหลอดใหม่เราก็ต้องตรวจสอบนะฮะ เพราะบางครั้ง ใหม่มาไม่ติดก็มีฮะ คิว ซี อาจจะมีปัญหา ก็ลองลองเช็คให้แน่ใจฮะว่าดีทุกหลอด โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะเช็ค หลอดไฟในแต่ละแถว ว่าติดทุกหลอดไหม นะฮะ เดี๋ยวดูที่แถวแรกนะฮะ จิ้มไปที่บวกกับลบเลยนะฮะ โอเค ติดสว่างทุกหลอดนะฮะ สิบเจ็ดโวลต์ ยี่สิบสอง มิลลิแอมป์ ดูแถวที่สองนะฮะ ฮะ เท่ากันฮะ ติดทุกหลอด สิบเจ็ดโวลต์ ยี่สิบสอง มิลลิแอมป์ ฮะ หลอดที่สามฮะ แถวที่สาม โอเคนะฮะ ก็อยู่ที่ สิบเจ็ดโวลต์ ยี่สิบสอง มิลลิแอมป์เท่ากันนะฮะ วงจรทั้งหมดเนี่ยเขาอนุกรมกันอยู่ฮะ ทุกหลอดนะฮะเขาจะอนุกรมกันอยู่ เพราะว่ามันมีสายไฟมาแค่สองเส้น นะฮะ แล้วก็มาอนุกรมทุกเส้นก็หากัน ดังนั้นถ้าเราจิ้มที่สายไฟเนี่ย มันก็จะสว่างทุกหลอด แต่ทีนี้นี่ สายเขาสั้นฮะ แล้วก็อยู่ใต้ แผ่นตัวนี้ เดี๋ยวเราไล่สายไฟดูก็ได้ฮะ เนี่ยฮะ สายไฟเข้ามาสองเส้น เส้นสีดำกับเส้นสีแดงเนี่ย ผมอนุมานเอาเส้นสีดำน่าจะเป็นลบนะฮะ สีแดงเป็นบวก ดังนั้นสีแดงฝั่งนี้เราใช้มิเตอร์ฮะ <coughs> จิ้มขั้วบวก แล้วก็สีดำที่ไปหลอดฝั่งนี้จิ้มจิ้มขั้วลบครับ เพราะว่าถ้าอนุกรมกันแล้วก็หลอดดีนะฮะ หลอดไฟทั้งหมดจะติดฮะ เห็นไหมฮะ <coughs> หลอดทุกหลอดติด อ่ะ ติดแผ่น กระจายแสงเข้าไปก่อนฮะ พยายามกดกระดาษลงไปในหมวกทุกตัวนะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาในหมวกหรือว่ากระดาษตัวกระดาษเนี่ยมันทับ ตัวหมวกกระจายแสงนะฮะมันจะทำให้ภาพมันดำๆฮะ เดี๋ยวจอจะสว่างไม่เท่ากันฮะ กดลงไป ฮะ ให้อยู่ใต้หลอดทุกตัวนะฮะใต้ปีกหลอด โอเคเรียบร้อยดีละ โอเคครับ ล็อกเรียบร้อยละประกอบได้เลยฮะ ตามด้วยแผ่นกระจายแสงชั้นบนครับ ติดตั้งกรอบครับ ไล่กดให้เข้าล็อกทุกตัวนะฮะ ดังแก๊บแก๊บแก๊บเนี่ยฮะ เช็คดูนะฮะว่าเข้าที่ดีทุกตัว นะฮะมันจะมีล็อกของเขาอยู่ฮะ เขาล็อกเขาล่องเขาเหมือนเดิมฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรายกจอมาวาง วางเลย วางสายแพรด้วยนะฮะ ค่อยๆวาง ดูตำแหน่งสายแพรให้ดีนะฮะไม่ติดอะไรนะฮะ โอเคครับติดเมนบอร์ด กลับเข้าที่ฮะ ประกอบสายแพรฮะ ฮะใส่สาย backlight ฮะ ฮะคีย์ฮะ สำหรับปิดเปิดและควบคุม โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน จะได้เรื่องไหม ฮะ โลโก้มาแล้วฮะ มันจะติดปกติแล้วนะฮะ
แนะนำโซลาร์ไลท์หลอดไฟโซลาร์เซลล์ที่จะทำให้คุณหมดปัญหาบ้านมืด สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอันตราย
โมเดิร์นไลฟ์
บอกว่าเป็นคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
มันมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมก็ใส่กลิ่นผลไม้เข้าไป
ค่ะ
มันทานยากใช่ไหมก็ใส่น้ำหวานเข้าไป
อัปเกรดแต่ราคาเดิมจ้ะแม่เราให้จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ต้องรีบโทรให้ทันในรายการนี้เท่านั้นเฉพาะ ห้าสิบ สายแรกที่ได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า
โอเคนะครับเพื่อน ก็ทีวีก็กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแล้วนะฮะ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ปัญหาทีวี ACONATIC เครื่องนี้นะครับ มาในอาการภาพติดลางๆนะครับ สาเหตุก็คือหลอดแบ็คไลท์เสียนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ